สวัสดีครับท่านนักลงทุนครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสรุปข่าวโดย ATFX ครับผม สำหรับวันนี้ครับประเด็นข่าวที่สำคัญเนี่ยจะเอาจริงๆนะในวันนี้วันที่ 10 ธันวาคมนะครับจะมีประเด็นสำคัญเรื่องเดียวที่เรารออยู่นะครับผมคือประเด็นดัชนี ราคาผู้บริโภคครับผมหรือตัวแทนที่แสดงถึงเงินเฟ้อนั่นเองนะฮะเป็นตัวเลขที่มีผลต่อนโยบายการเงินที่เขาจะประชุม Fed Meeting กันในสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นก็จะมีประเด็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขสวัสดิการคนว่างงานนะครับผมซึ่งออกมา ต่ำมากๆนะครับเหลือ 184K แล้วนะจากที่คาดการณ์กันไว้ 218 นะครับดีกว่าคาดนะครับส่งผลดีต่อค่าเงินดอลลาร์นะครับผม เงินดอลลาร์เมื่อวานก็ได้มีการปรับตัวแข็งค่าในระยะสั้นช่วงที่ข่าวออกนะครับหลังจากนั้นก็มีการอ่อนค่าลงมานิดหนึ่งนิดเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเค ไส้ในผมไปลองดูแล้วก็เป็นการ confirm แล้วนะครับว่า เงินช่วยเหลือช่วงเวลา pandemic unemployment เนี่ยหรือเงินช่วยเหลือจากเคสที่โดนเลิกจ้างงานเพราะวิกฤตโควิดนะครับผม หมดเกือบหมดแล้วนะครับคือไม่ได้มีจ่ายแล้วอ่ะคือลองดูทางนี้ได้นะครับศูนย์เกือบหมดเลยนะครับฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวา ของสัปดาห์รอบก่อนที่เขาเก็บข้อมูลนะฮะ จากที่ยังมีอยู่นะแคลิฟอร์เนียคือตอนนี้ก็เหลือแค่หลักสิบแล้วนะครับคือน้อยลงมากๆแล้วนะแปลว่าอะไรครับแปลว่าประชาชนจะไม่มีตังค์แล้วถ้าไม่ไปหางานทำนะฮะเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวกับที่จะติดตามกันหลังจากนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ non-farm ตัวเลขการจ้างงานเป็นหลักเลยนะครับผม อย่างที่ได้เรียนไปว่าก่อนหน้านี้นะครับว่าเจอโรม พาวเวลได้มีการแถลงต่อสภาคองเกรสเมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับว่า เงินเฟ้อเนี่ยที่เขากังวลที่เขาพูดมาตลอดว่าเป็น transitory เนี่ย มันไม่ transitory แล้วนะครับราคาเนี่ยมันสูงสุดในรอบ30ปีนะครับผมซึ่ง ในการประกาศตัวเลข CPI วันนี้นะครับสิ่งที่ตลาดคาดการณ์กัน คืออยากให้มีตัวเลขเทียบกับเดือนที่แล้วนะมีการเติบโตขึ้นแต่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วในช่วงเวลาเดียวกันนะครับอยากจะให้อัตราการเติบโตแผ่วลงนะครับไม่งั้นมันจะสูงขึ้นและของจะเริ่มแพงจนมีผลกับการใช้ชีวิตดังนั้นตัวเลขเงินเฟ้อรอบนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่ confirm ได้ว่าในการประชุมสัปดาห์หน้านะครับ เขาสามารถที่จะติ๊กเงื่อนไขข้อแรกเรื่องเงินเฟ้อให้สามารถขึ้นนโยบายดอกเบี้ยหรือลดวงเงิน QE เร็วขึ้นได้หรือยังนะครับผมรอบหน้านะสัปดาห์หน้านะจะมีการประชุมรอบนี้นะครับผม ประเด็นต่อมาครับจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับแคนาดาดอลลาร์นะครับ แคนาดาดอลลาร์นะครับได้มีการอัปเดตข่าวมาเมื่อเช้านะครับผมว่าจะมีการทบทวนเปลี่ยนแผนการพิจารณาเงินเฟ้อนะครับผม ทบทวนนะแต่ยังไงก็ตามแต่ตอนนี้คือยังใช้แผนเดิมอยู่นะครับแต่เริ่มมีการแผนว่าจะปรับมาใช้รูปแบบเดียวกับกันกับของสหรัฐแล้วที่เป็น average inflation นะครับผมทำให้เงินเฟ้อระยะสั้นเนี่ยไม่ส่งผลต่อนโยบายนะครับยังไงก็ตามครับ การนโยบายของธนาคารแคนาดาเนี่ยก็ได้มีการเล่าไปแล้วนะเมื่อวานนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามต่อไปนะว่าเขาจะทำตามที่เขาพูดไว้หรือเปล่านะครับผม โอเคประเด็นหลักๆตอนนี้จะอยู่ที่เท่านี้สุดท้ายนะครับผม ตอนนี้นะฮะมันมีการคาดการณ์นะครับผมจากนักวิเคราะห์ของ Morgan Stanley นะครับผม คาดการณ์ว่าเฟดนะครับผมจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย2ครั้งในปีหน้า นะครับผมและ3ครั้งในปีถัดไปนะครับ2023นะครับผม คือตอนนี้เนี่ย สิ่งที่ตลาดกำลังมองกันนะครับผมเขาเห็นแล้วล่ะว่านโยบายทางการเงินเนี่ยมีการลดสภาพคล่องแน่นอน ในขณะที่นโยบายการคลังครับผมมีการเอาเงินมากระตุ้นเพิ่ม ถามว่าสิ่งนี้เป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ครับเพราะว่าเขาต้องการลดสภาพคล่องโดยการทำให้เศรษฐกิจมันยังเติบโตอยู่นะฮะไม่งั้นโอ้พังแน่นอนเลยคือถ้าลดสภาพคล่องด้วยเศรษฐกิจแผ่วด้วยเงินฝืดครับคนอยู่ไม่ได้ครับผมเพราะฉะนั้นต้องทำให้เศรษฐกิจยังเติบโตด้วยแม้ money supply จะลดลงนะครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าเขากำลังตั้งใจจะทำให้มันเกิดขึ้นนะครับผม ตัวเลขนะฮะขอย้ำอีกรอบนึงนะครับว่าตัวเลขสวัสดิการคนว่างงานเนี่ยออกมาดีมากนะครับต่ำที่สุดในรอบ52ปีนะครับผมถือว่าดีดีดีมากเลยจริงๆนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับสำหรับข่าวประเด็นของสหรัฐนะครับผมประเด็นสุดท้ายนะครับจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับการขยาย debt ceiling นะครับผมหรือวงเงินเพดานหนี้สาธารณะนะครับ ประเด็นนี้นะครับได้มีการโหวตผ่าน senator แล้วนะครับผม59ต่อ34เสียงนะครับความหมายคือยังไงหมายความว่ามันผ่านด่านหนึ่งมาแล้วล่ะจะมีการทบทวนอีกรอบนึงนะครับผมในอีกสภาในสัปดาห์หน้านะครับก็ ต้องติดตามนะแสดงว่าสัปดาห์หน้ามีอีเวนต์สำคัญที่จะต้องติดตาม2อีเวนต์นะครับอีเวนต์แรกนะครับจะเป็นอีเวนต์เรื่องเกี่ยวกับการประชุม FOMC ซึ่งเราจะได้รู้กันสักทีนะว่าจะลด QE เร็วขึ้นไหมหรือว่าในปีหน้าจะขึ้นดอกเบี้ยกี่ครั้งกันแน่ไม่ต้องให้ตลาดตีความเองสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่เฉลยกันนะครับและประเด็นที่2ครับผมเป็นประเด็นเรื่อง debt ceiling นี่เองนะฮะถ้ามีการขยายเพดานหนี้สาธารณะได้ในระยะสั้นเศรษฐกิจจะเติบโตครับแต่ในระยะยาวค่าเงิน USD นี่แหละที่จะน่าเป็นห่วงเพราะว่าหนี้มันเยอะขนาดนี้พี่จะหาเงินที่ไหนมาใช้นะครับอันนี้ต้องติดตามต่อไปว่าเขาจะมีวิธีการไหนในการหาเงินมาใช้จ่ายเรื่องหนี้ตรงนี้ต่อนะครับผมเอาละฮะสำหรับข่าวสุดท้ายเดี๋ยวส่งต่อให้คุณหนุ่มเลยครับ
ได้เลยครับ ขอบคุณคุณจ๊อบด้วยนะครับ ก็ของผมเองนะครับ เป็นข่าวอัปเดตนะครับของ Evergrande นะครับ Evergrande ตอนนี้นะครับ ผิดนัดชำระหนี้อย่างเป็นทางการนะครับ หลังจากที่ สิ้นสุดการผ่อนผันนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาครับ คือวันที่ 6 ธันวาคมนั่นเองนะครับ ส่งผลให้ Fitch นะครับ ประกาศนะครับลดนะครับประกาศลดFitch Rating นะครับ หรือว่า หรือว่าลดความน่าเชื่อถือนะครับของบริษัท Evergrande ลงนั่นเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นครับ Evergrande ครับมี หนี้สินอยู่ราวๆ 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ นี่ก็เป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีหนี้สินเยอะที่สุดในโลกนะครับตอนนี้ก็ เรียกได้ว่านอกจากการผิดนัดชำระหนี้แล้วครับยังเข้าไปสู่ในเงื่อนไขของ cross default นะครับซึ่ง cross default เนี่ยถ้าหากว่า บริษัทเจ้าหนี้ที่มีเงื่อนไขนี้อยู่นะครับหากว่าลูกหนี้นะครับมีการผิดนัดชำระนะครับกับเจ้าหนี้นะครับคนใดคนหนึ่งนะครับ เจ้าจะถือว่าเป็นการผิดนัดชำระกับเจ้าหนี้ที่มีเงื่อนไข cross default อยู่นั่นเองนะครับตอนนี้หนี้สินนะครับหนี้สินมีมูลค่าราวๆนะ 19,200 ล้านเหรียญครับนี่ก็เป็นข่าวอัปเดตจาก Evergrande นะครับสำหรับการสรุปข่าวจาก ATFX ครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่อีกทีวันจันทร์หน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ